กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาได้ส่งผลให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายจำนวนมากกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงเตรียมแผนฟื้นฟูและเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบหลังน้ำลดรายละเอียดติดตามจากนายพีรพันธ์คอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรสัมภาษณ์โดยพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ครับ
จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะจากการสำรวจขณะนี้ค่ะมีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใดคะ
ครับจากอุทกภัยที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนตุลาครับ
ค่ะ
ทางกรมเสริมการเกษตรเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เร่งสำรวจนะครับแล้วก็พยายามจะทำให้เสร็จตามกรอบคือ 65 วัน
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราสำรวจไปแล้ว 95% ครับซึ่งผลการสำรวจเนี่ยเราพบว่า พื้นที่การเกษตรที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังมีพื้นที่ทั้งหมด 827,500 กว่าไร่
ค่ะ
เป็นเกษตรกร 102,972 ราย คิดเป็นวงเงินที่จะต้องชดเชยช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เข้าสู่กระบวนการอนุมัติโดยกรรมการระดับอำเภอจังหวัดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น
ค่ะ
1,177 ล้านบาทเป็นพื้นที่
ค่ะ
49 จังหวัดครับ
แล้วหลังจากน้ำลดแล้วในส่วนของกระทรวงเกษตรได้วางมาตรการฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ครับ ในเรื่องของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเราได้
ค่ะ
ใช้งบประมาณปกติครับที่จะนำไปสู่เรื่องของการช่วยเหลือฟื้นฟูเรามีอยู่3ประเด็นใหญ่ๆครับประเด็นแรกคือการช่วยเหลือเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการที่ต้องรอรอบการเพาะปลูกใหม่โดยเฉพาะเช่นอย่างพื้นที่ปลูกข้าวนะครับเรา
ค่ะ
ได้มีการจัดเตรียมเมล็ดพันธุ์และก็ต้นพันธุ์พืชเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้นำไปปลูกเป็นพืชระยะสั้นเช่นผักบุ้งผักคะน้าผักกวางตุ้งเราเตรียมไว้ถึง 319,000 กว่าซองครับแล้วก็จะมีพวกพืชผักที่เพาะเป็นต้นกล้าไปแล้วนะเช่นพวกพริกหรือต้นมะเขือเปราะอยู่ที่ประมาณ 113,000 ต้นครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยก็จะให้ทางจังหวัดได้ทยอยได้นำไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีการปลูกพืชอย่างน้อยก็ใช้เวลาประมาณสัก 35-45 วันเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บอย่างน้อยก็บริโภคในครัวเรือนถ้าเหลือก็จำหน่ายในชุมชนท้องที่ท้องถิ่นก็จะเป็นการประทังนะครับหรือว่าบรรเทาความเสียหายแล้วก็จะมีดูง่ายว่าจะที่จะต้องไปจ่ายค่ากับข้าวก็จะมีส่วนนี้คอย support ช่วยเหลือ
ค่ะ
ส่วนที่2ครับเป็นเรื่องของการที่จะต้องเตรียมนะครับพวกเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยนำไป ฟื้นฟูไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าใช้ในการที่จะบำรุงต้นไม้ของตัวเองเนื่องจากว่าการที่พืชโดยเฉพาะพืชยืนต้นได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวพืชจะอ่อนแอแล้วก็อาจจะมีทำให้เชื้อโรคหรือว่าเชื้อราที่จะทำให้เข้าไปทำให้สุขภาพพืชไม่เจริญเติบโตได้อย่างที่ควรดังนั้นเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เราจะสนับสนุนไปก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะไปบำรุงรักษาไม้ยืนต้นโดยเฉพาะกลุ่มไม้ยืนต้นเช่นพืชสวนลำไยลิ้นจี่หรือแม้กระทั่งมะม่วงหรือว่าต้นปาล์มน้ำมันที่หรือว่าสวนส้มนะครับที่ได้รับผลกระทบจากความชื้นสูงก็จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงจากเรื่องของการทำให้เชื้อราหรือว่ารากโคนเน่าอันนี้ก็จะช่วยบรรเทากับพี่น้องเกษตรกรได้ในส่วนที่3ครับในกรณีที่เกษตรกรเครื่องจักรนะครับขนาดเล็กของเกษตรกรเนี่ย ได้รับความเสียหายหรือว่าต้องรับการซ่อมแซมหรือว่าบำรุงรักษาเครื่องจักรเพื่อให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมก็จะมีการเปิดให้บริการซ่อมเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่รับความเสียหายจากอุทกภัย เช่นทางจังหวัดแพร่นะครับได้ร่วมกับทางวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดแพร่ได้ออกให้บริการในการซ่อมเครื่องจักรกลดังกล่าวด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือฟื้นฟูในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของวงเงินที่ได้กล่าวไปเบื้องต้น
อาค่ะที่
1,177 ล้านนะครับซึ่งได้สำรวจมาแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างที่จะนำเสนอคณะกรรมการระดับอำเภอได้อนุมัติและก็เสนอคณะกรรมการระดับจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานได้พิจารณาให้ความเห็นชอบถ้าทางจังหวัดได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้วพิจารณาแล้วว่าจะสามารถใช้งบที่มีอยู่ในจังหวัดได้ในการช่วยเหลือในแต่ละหมู่บ้านอำเภอก็สามารถดำเนินการได้เลยก็จะทำให้การช่วยเหลือหรือเงินที่จะโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านธกส.ได้รวดเร็วเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามถ้าทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้พิจารณาแล้วว่า
ค่ะ
วงเงินของจังหวัดมีไม่เพียงพอจะเสนอมาที่ทางกระทรวงเกษตรเพื่อให้ใช้งบประมาณในส่วนของท่านปลัดกระทรวงเกษตรในการดำเนินการเรื่องนี้ครับ
ค่ะเห็นว่าจะมีการเตรียมขอเสนองบกลางกว่า 2,500 ล้านบาทเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาในวันนี้ค่ะ
ครับในเรื่องของงบที่กล่าวมาที่จะต้องเสนอเข้าครม.ครับ
ค่ะ
ในภาพรวม 2,000 กว่าล้านเป็นของทางกรมการข้าวกรมวิชาการเกษตรกรมปศุสัตว์และกรมประมงก็เรียนว่าในส่วนนั้นนี่ก็อาจจะต้องนำเรียนถามทางท่านอธิบดีทั้ง3ท่านครับแต่ในส่วนของกรมเสริมเกษตรที่กล่าวมาใช้งบปกติที่กรมมีอยู่ครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีการเน้นย้ำในเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมอย่างไรบ้างหรือเปล่าคะ
ในเรื่องนี้ท่านได้เน้นย้ำและให้ความสำคัญมาตั้งแต่เกิดภัยพิบัติช่วงแรกเลยครับว่าอย่างแรกเนี่ยขอให้ทางกรมเสริมเกษตรได้เร่งนะครับเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรสำรวจความเสียหายเพื่อให้เปลี่ยนภาพจำจากในอดีตเนี่ยที่กล่าวว่าท่วมปีนี้ได้รับเงินปีหน้าเนี่ย
ค่ะ
ให้เปลี่ยนภาพจำใหม่ว่าท่วมปีนี้แล้วก็ภายในกรอบเวลา 65 วันหรือ 90 วันเนี่ยท่านเกษตรกรจะสามารถได้รับเงินทันทีดังนั้นเนี่ยทางกรมเสริมเกษตรได้ดำเนินการจากที่ได้เรียนไว้ตอนต้นแล้วว่าเราทำงานครบแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่พื้นที่ที่เสียหายไปแล้วไม่มีฝนตกเพิ่มไม่มีน้ำท่วมเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถสรุปได้ตามงบประมาณที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นทั้งนี้นั้นเนี่ยก็ยังกราบเรียนไปยังทางสื่อมวลชนนะครับว่า ทั้งนี้นั้นเนี่ยระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าของผู้ประสบภัยพิบัตินะครับซึ่งไม่ได้มุ่งหมายที่จะชดเชยความเสียหายเต็มจำนวนนะครับที่เกิดขึ้นเป็นเพียงว่าช่วยค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำรงชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนเพื่อให้มีกระแสเงินสดนะครับสามารถกลับไป ลงทุนแล้วก็ฟื้นฟูได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นครับจึงขออนุญาตกลับเรียนประมาณนี้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรฝากอะไรเพิ่มเติมถึงประชาชนหรือว่าเกษตรกรที่ได้รับฟังอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับเรียนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับว่าพี่น้องๆที่ได้รับความเสียหายทั้งสิ้นณสำรวจตอนนี้ 102,000 กว่ารายครับก็เรียนว่าท่านกระบวนการหรือว่าเจ้าที่ได้เข้าไปติดต่อท่านเรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ยการอนุมัติเงินหรือว่าเงินจะไปถึงมือท่านเนี่ยก็ขอให้มีการอนุมัติผ่านทางท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งถ้ามีการอนุมัติแล้วเนี่ยก็จะโอนเงินเข้าไปในบัญชีธกส.ของท่านหรือบัญชีที่ท่านได้แจ้งไว้ทางเจ้าหน้าที่ซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นและจะไม่มีเจ้าที่ได้ไปโทรหรือว่าติดต่อท่านว่าถ้าอยากจะได้เงินเร็วกว่านั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเรื่องนี้ก็ขอให้ระมัดระวังการแอบอ้างจากมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีในการที่จะช่วยเหลือให้เร่งรับเงินอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรได้ระมัดระวังทางราชการนะครับโดยทางท่านรัฐมนตรีได้มีนโยบายชัดเจนว่าให้เร่งช่วยเหลือซึ่งเรามีความพร้อมที่จะนำเสนอท่านในอำเภอและผู้ว่าอย่างชัดเจนภายในเดือนตุลานี้ครับผมครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพีรพันธ์ ขอทองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรที่มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ